มื้อนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ตลาดบ้านค้ออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็ต้องผ่านบ้านนี้ก่อนเป็นบ้านร้อยตะเข็บระหว่างจังหวัดหนองบัวลำภูกับจังหวัดขอนแก่นเฮาครับข้ามภูขาดมาครับ ฝากเพื่อนๆน้องบอลไว้นำที่รับชมทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาฝากติดตามน้องบอลนำ
อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์
ครับ
กด Subscribe ให้ คุณคุณครูสุธินบ้านนานำเด้อครับ
ครับผมนี่ครับน้องบอลมาย่ำใดก็เห็นน้องบอลเลี้ยงควายอยู่ข้างทางกันเลยได้มาเก็บภาพคือเก่าแล้วครับก่อนสิไปตลาดนัดบ้านค้ออำเภอโนนสังนี่บรรยากาศยามมื้อเช้าครับอยู่นี่ก็ฝนตกครับขอบคุณครับน้องบอลณัฐพลคันเดชครับอยู่บ้านท่าศิลานะครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมสุธินบ้านนาก็ต้องขออำลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับกับภาพบรรยากาศงามๆสิเก็บ ภาพช่วงการเดินทางให้พี่น้องได้รับชมน้ำกันครับสำหรับมื้อนี้ผมน้องบอลณัฐพลขันเดช